เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้ Toyota Corolla นะครับปี 2000 กับราคาเพียง 34,900 บาทเท่านั้นเอง Toyota Altis หล่อๆนะครับตามนี้ครับ เครื่องดีเกียร์ธรรมดาครับแอร์เย็น ภาษี 65 ครับเครื่องดีเกียร์ดีนะครับเล่มครบ 34,900 บาทนะครับหล่อๆเลยถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับมีรถสวยราคาถูกให้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ก็ฝากกดถูกใจให้ด้วย พิกัดดูรถอยู่ลพบุรีนะครับท่านใดสนใจคันนี้ก็ไปดูตัวจริงทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ภายในยังสภาพดีครับเบาะไม่ขาดหน้าต่างไฟฟ้าทั้ง4บาน เบาะดีทั้งหน้าทั้งหลังนะครับแผงประตูไม่แตกหักไม่ชำรุด หน้าต่างไฟฟ้าเกียร์ธรรมดา นี่ครับเครื่อง 4A 1,600 cc ครับ ห้องเครื่องตามนี้เลย ภาษี65ครับภาษีธรรมดา65ก็ไปต่อตอนโอนได้ครับเล่มเอกสารพร้อม สนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ